เพื่อให้ท่านได้รับประโยชน์เต็มที่นะครับ อยากให้ไปเริ่มดูอย่างจริงจังตั้งแต่เกมที่ 97 97 เนี่ยชื่อเต็มๆของมันก็คือการที่เราใส่ใจนึก ใส่ใจเพิ่มพลังให้กับการนึกของเรา จากนั้นเนี่ยเราจะเรียนรู้อะไรบางอย่าง แล้วเราก็จะไปต่อได้เองแบบดีๆนะครับ มันคือการนึกเองครับ ส่วนเกมที่ 98 คือเรียนรู้ได้ดี มันคือ เราจะไม่สามารถไปบอกว่าเด็กอนุบาลเนี่ยคุณจะต้องคิดคณิตศาสตร์ มี integrate มีอะไรที่มันเป็นลึกลับซับซ้อนของวิชาคณิตศาสตร์ แต่ถ้าเด็กคนนั้นเนี่ยมีใจที่ใฝ่รู้นะครับ เมื่อเขาเรียนไปถึงระดับมหาวิทยาลัยนะครับ เขายังรักษาลักษณะนิสัยคุณสมบัติของการเป็นนักเรียนที่ดีได้เนี่ยเขาก็จะเข้าใจวิชาคณิตศาสตร์ หรือวิชาต่างๆเนี่ย ได้ไม่ยาก ซึ่งเกมที่ 98 นี้เนี่ยผมเชื่อมั่นว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะดูไม่จบ แต่ผมบอกเลยว่า เราไม่สามารถที่จะ ไปติดตั้งกล้ามเนื้อให้กับใครได้ คนนั้นน่ะ ต้องไปออกกำลังกายเอง ผมไม่รู้นะครับ ในอนาคตคนเราอาจจะสามารถสร้างกล้ามเนื้อให้กันได้พูดง่ายๆแล้วกันนะครับ แต่ในทุกวันนี้เนี่ย การที่คนเราจะเรียนรู้ได้ดี การที่คนเราจะมี สมองที่ดี มันต้องไปฝึกหัด เราไปสร้างขึ้นมาเองนะครับ แล้ว 99 ทำได้ดี ทำได้ดีง่ายที่สุดก็คือการบอกต่อวิดีโอนี้ เพราะคนเนี่ยมันจะมีฝั่งหนึ่งซึ่งกักกันแย่งชิงทำสงคราม นะครับ เหมือนท่านข่านผู้ยิ่งใหญ่ แต่ก็มีอีกฝั่งหนึ่งซึ่งตั้งใจที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆ แล้วช่วยเหลือเกื้อกูลกันให้ดียิ่งขึ้น พี่ครับบอกต่อวิดีโอให้กระแสแบบนี้เนี่ยมันกระจายไปต่อไปครับ เป็นเกมที่ 100 ครับ คือโอกาสนะครับ โอกาสที่จะเพิ่มพูนยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากที่เราบอกต่อวิดีโอ หลังจากที่เราพัฒนามาทั้งหมดครับ แล้วเรามาถึงครับ เกมที่ 100 ครับ เป็นกระบวนการขั้นตอนที่ 4 ของทั้ง 5 กระบวนการนี้ใกล้จะจบแล้วนะครับ ก็คือ ข้อที่1เนี่ยคนลองจริง ลองจริงเพิ่มความสามารถในการลองยิ่งขึ้นเรื่อยๆ นึกถึงมีเด็กคนนึงอยาก จะขายประกัน เห็นคนขายประกันแล้วรวย แต่กลัวการที่จะไปพูดคุยกับคน ไม่ลองครับ นึกถึงการที่มีเด็กคนนึงชื่นชมสุดยอดนักฟุตบอลเป็นไอดอลของเขาเลย เป็นสุดยอดนักฟุตบอลคนไทยนะ ลองไปนึกดูนะครับ เป็นใคร ย้อนกลับไปคุณพ่อของเขาเนี่ยมองไปในอนาคตอ่ะบังคับชักจูง กระตุ้นให้ลูกเนี่ยซ้อมฟุตบอลตั้งแต่4 ขวบ 5 ขวบ ผมเคยเจอเพื่อนของนักฟุตบอลคนนี้ เขาบอกว่าเด็กคนนี้เนี่ยไม่ค่อยพูดกับใครเงียบๆนั่งหลังห้องแล้วก็ไม่ตั้งใจเรียน แต่ทุกวันนี้เขากลายเป็นสุดยอดนักฟุตบอลซึ่งสดใสมากๆ แต่ถามว่าเห็นภาพอย่างนั้นแล้ว จะมีสักกี่คนละ ที่ไปลองจริงๆเพื่อเตะฟุตบอล แต่ผมไม่ได้พูดถึงการเตะฟุตบอลครับ ผมพูดถึง การที่เราเนี่ย มาร่วมมือร่วมใจกันสร้างสรรค์โอกาสดีๆอาชีพมีมากมายแต่จะมีอาชีพอะไรล่ะที่เรายิ่งร่วมเล่นแล้วเนี่ยยิ่งมาเล่นเยอะก็ยิ่งดีผมพูดตอนนี้เลยนะครับ มันคือการที่คนเราเนี่ยมาร่วมใส่ใจให้ร่างกายจิตใจแล้วก็ทั้งปวงดียิ่งขึ้นโดยเริ่มจากการทำให้ตัวเราดียิ่งขึ้นใส่ใจพึ่งพากันเองพึ่งพาตนเองนะครับให้ดีนะครับใส่ใจให้พวกเราดีทำสิ่งต่างๆของพวกเราให้ดียิ่งขึ้นคือการพึ่งพากันจากนั้นเนี่ยไปฉลาดช่วยคนอื่น นี่คือเกมที่ผมจะเสนอครับแล้วถามว่าเราจะทำได้ยังไง มันคือข้อ2ครับมันคือคัมภีร์นะครับอย่างเช่นถ้าใครดูตั้งแต่98ที่ผมพูดไปในเนื้อหามันจะมี ข้อหนึ่งที่ผมบอกว่ามันเริ่มจากการที่เราเนี่ยจะทำอะไรก็แล้วแต่ เรามีความกระหายเรามีความอยากที่จะทำมันไหมมันง่ายขนาดนั้นเราเริ่มจากกระหายไหมแต่มันจะเป็นข้อ แต่ถ้าถามว่าการจะเติมเต็มคัมภีร์ชีวิตได้เราต้องทำยังไงอยากให้ไปลองดูครับอย่างเช่นเราต้องรู้จักจุดอ่อนรู้จักข้อดีสิ่งที่โดดเด่นของเราก่อนในข้อต่างๆในคัมภีร์ชีวิตของเราเนี่ยมันจะต้องชดเชยหรือแก้ไขจุดอ่อนจุดเสียของเรา มันจะต้องส่งเสริมให้จุดดีจุดเด่นของเราเนี่ยดียิ่งขึ้น ไปลองดูครับต่อไปครับพัฒนาเวทีผมทำวิดีโอนี้เพื่อให้พวกเรานะครับให้คนที่รักกันได้มาเจอกันจึงขอบอกว่าให้บอกต่อวิดีโอนี้พี่ๆคนดังพี่ๆดาราพี่ๆสื่อมวลชนบอกให้เป็นกระแสไปเลยครับเปิดโอกาสให้คนที่จะรักกันมาเจอกันมันมีวิธีอยู่แล้วนะครับถ้าจะถามผมง่ายๆว่าผมจะชวนให้พวกเรามาดูได้ยังไง ผมก็จะขอชวนง่ายๆว่าให้นึกถึงว่า เราเรียนหนังสือเราทำงานเราใช้ชีวิต มากี่ปีแล้ว อย่างถ้าเราคบแฟนเนี่ยเราคบแฟนมากี่คนแล้วแต่ละคนดีไหม แต่ถ้าดูไปเล่นเกมจริงๆแต่เกมที่1หรือเกมที่97ก็ได้นะครับอาจจะเลยไปเกมที่92หน่อยก็ได้อะไรประมาณนั้นนะอาจจะเลยไปเกมที่41หน่อยก็ได้ ค่อยๆดูไปครับ แล้วมันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นมันทำให้เราได้ไปเจอคนที่คือเราเองก็รู้สึกว่าเรามั่นใจเราภูมิใจเรารู้สึกดีกับตัวเราเอง เราได้ไปเจอคนที่ พร้อมที่จะรักเรา เราก็รักเขานะครับเราได้อยู่ในท่ามกลางชุมชนที่ดี ประเทศไทยก็ดียิ่งขึ้นจนประเทศทุกประเทศเนี่ยหันมามองว่าเราเป็นประเทศที่ มี ผลิตภัณฑ์มวลรวมที่สูงมากเรามีมวลรวมความสุขที่เป็นเบอร์หนึ่งของโลก เรามีคนที่น่ารักมีแผ่นดินมีอากาศที่ดี พี่ครับ แล้วประเทศอื่นๆก็จะสนใจมาทำตามที่ผมบอกไปว่า ในช่วงแรกๆเนี่ยอย่าบอกวิดีโอของผมนะครับใครเก่งภาษาต่างๆเนี่ยอย่าไปแปลเป็นภาษาอื่นนะครับ ให้คงไว้เป็นภาษาไทยแล้วก็ต่อไปเนี่ยผมคาดหวังนะครับว่าประเทศไทยเนี่ย จะลด หรือจะเลิกนะครับภาษาต่างๆเนี่ยออกจากระบบการศึกษา คือเรียนได้ก็คือเป็นทางเลือกแต่ไม่ใช่เป็นวิชาบังคับ วิชาภาษานะครับวิชาภาษาอื่นๆที่ไม่ใช่ภาษาไทยนะครับเพราะว่า ต่อไปพูดตรงๆแล้วกันนะครับภาษาอื่นๆเนี่ยจะสนใจเรียนภาษาไทยบางคนเนี่ยอาจจะแบบ ไม่ให้ลูกตัวเองเรียนภาษาอื่นด้วยซ้ำไป ให้เรียนแต่ภาษาไทย มันง่ายขนาดนั้นครับ ขอแค่พวกเราบอกต่อวิดีโอนี้นะครับอย่างคัมภีร์เนี่ยถ้าพวกเราดู เกมที่98พวกเราจะรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับก็มาลองมาเขียนคัมภีร์ชีวิตของตนเองดูมันคือจด แล้วมาลองดูว่า ทำไมมันถึงทำไม่ได้นะ ไอตัวคัมภีร์นี่แหละที่จะตอบโจทย์ว่า มันทำไม่ได้แต่ทำยังไงถึงจะทำได้ลองแล้วลองอีกมันคือความภูมิใจของท่านเอง ที่ท่านทำได้ เวทีเราต้องช่วยกันสร้างครับ เวทีเนี่ยเราสร้างคนเดียวไม่ได้เวทีคืออะไรครับมันคือกิจการ มันคือกลุ่มพวกพ้องมันคือชุมชนสังคมของพวกเรามันคือหมู่บ้านของพวกเรามันคือบริษัทของพวกเราทั้งหมดคือเวทีครับเมื่อมีเวทีแล้วเนี่ยเราก็พร้อมที่จะไปแสดง ยิ่งเล่นก็ยิ่งเก่งนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ คำสำคัญของมันก็คือยิ่งเล่นยิ่งเก่ง ก็อยากให้พวกเราไปลองจริง ไปเล่นจริงๆยิ่งเล่นโอกาสยิ่งเปิดกว้าง ก็อยากให้พวกเรานะครับบอกต่อวิดีโอนี้นะครับ เพื่อบอกต่อโอกาสดีๆให้กับพวกเราคนไทยทุกคนนะครับ แล้วผมไม่ได้บอกว่า จะให้ประเทศไทยดีกว่าทุกประเทศแล้วเราจะได้ไปเอาเปรียบประเทศอื่นไม่ใช่อย่างนั้น เหตุผลเพราะว่าเราไปบอกให้พี่ๆเขาประเทศต่างๆเนี่ย เขากลับตัวกลับใจเลิกเติมสารพิษในอากาศเลิกผลิตอาวุธเลิกมาทำสงครามอาวุธทำสงครามธุรกิจ ทำสงครามเศรษฐกิจอะไรกันเนี่ย พี่ๆเขาไม่เลิกหรอก แต่ถ้าเรายืนหยัดที่ทำให้ประเทศไทยของเราดีอย่างโดดเด่น แล้วทำคนไทยให้น่ารักทำประเทศไทยให้งดงามน่ารักจริงๆเดี๋ยวพี่ๆเขาก็จะฟังเราเอง นะครับมันมีทิศทางของมันอยู่แล้วโลกนี้เนี่ยมีสหประชาชาติ ซึ่ง ถ้าท่านไปดูแผนการพัฒนาโลกพัฒนาคนและพัฒนาโลกของสหประชาชาติก็จะรู้ว่า เขามีแนวคิดชัดเจนแต่มันเป็นลักษณะของไอ้คนเนี่ยมันจะมีวาระซ่อนเร้น มีสิ่งที่แอบแฝงอยู่ก็ผมได้ พูดยาวๆแล้วในเกมที่98นะครับแต่มันอาจจะ ไม่ชัดเจนนักเพราะว่าผมพูดตรงๆว่าผมเป็นคนที่พูดไม่เก่งนะครับทำวิดีโอก็ไม่ดี ถึงทำวิดีโอนี้เพื่อเพิ่มโอกาสที่จะเผื่อมีใครสักคนหนึ่ง นำเงินมาช่วยกันนำความสามารถมาช่วยกันนำตัวและใจมาช่วยกัน นะครับถ้าถามว่า ดามจะทำอะไรพี่ครับคนเราเนี่ยมีฐานะต่อกันหลายอย่าง เป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นหัวหน้าเป็นลูกน้องเป็นเจ้านายแต่ ในส่วนของผมอาชีพที่ผมจะทำเนี่ยคนจะมีอยู่3สถานะก็คือเป็นญาติเป็นมิตรเป็นคู่รักที่จริงใจซึ้งใจ นะครับจะถามว่าเป็นลัทธิได้ไหมมันก็ไม่ใช่ลัทธิอ่ะเพราะผมเองก็ ใช้วิชาของพระพุทธเจ้านะครับ เลือกใช้วิชาของพระพุทธเจ้ามานำชีวิตนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าไม่มีใครฟังผม ผมก็ไปใช้วิชาของพระพุทธเจ้า เพื่อวันหนึ่งผมก็จะตายไปแค่นั้นเองนะครับผมเข้าใจ ง่ายๆนะครับก็ ไม่คิดมากครับแต่เป็นอะไรนะเป็นญาติเป็นมิตรเป็นคู่รักที่จริงใจซึ้งใจ แต่ถ้าผมเล่นง่ายๆคืออะไรผมขอ ซื้อที่ดินล้อมรั้วคัดคนที่จะมาเป็นคือใครไม่เชื่อว่าคนเราเป็นแค่3อย่างนี้นะครับ ก็ให้แค่อยู่นอกรั้วผมไม่ว่าใครนะครับง่ายๆนะครับก็ฝากไว้นะครับฝากไว้ไปพิจารณาพูดสบายๆนะครับขอบคุณครับ